โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากไลฟ์ของการ์ด ชุดสีขาวนะคะ ก็คือ DBD 1-2 นั่นเองเนาะตอนที่เรากำลังไลฟ์อยู่อยู่ดีๆ เน็ตมันก็ตัดจบไปเลยนะคะ ทุกคนเน็ตหลุด เราก็เลยจะอัดในส่วนของการ์ดที่เหลือเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็ เอาอัพขึ้นเนาะ เอาไว้ให้ทุกคนดูแทนนะคะ ต้องขออภัยความผิดพลาดมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน โอเคเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาต่อกันที่การ์ดใบถัดไปจากไลฟ์ที่แล้วกันเลยนะคะ สำหรับใบนี้ก็จะเป็น Guardian Sim นะคะ โหมดมนุษย์จักรกลจักรพรรดิเทพ มนุษย์จักรกลนะคะ เมื่อสปิริตที่มีคำว่า Guardian Ship นะคะในชื่อของเราถูกทำลายกลับขึ้นมือหรือเข้า deck โดยคู่แข่งนะคะ จะสามารถอัญเชิญไม่จ่ายค่าได้การ์ดสปิริตนี้ในมือของเราได้ แล้วก็เลเวล2 Attack Step ของคู่แข่งสปิริตนี้สามารถป้องกันได้แม้อยู่ในสภาพ วางนอนนะคะ สปิริตไม่เกิน BP 15,000 ของคู่แข่งทั้งหมดจะต้องโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ถ้าทำได้นะคะ เป็น cost 10 ลดได้ 6 เนาะ มี 2 gem พลังอยู่ที่ 16,000 เลยทีเดียวเลเวล2เก่งอยู่นะเนี่ย
อืมใบนี้เป็นตัวทอนอีกฝ่ายแล้วครับเนี่ย
ตัวทอนเหรอ
บังคับให้อีกฝ่ายมาใช่บังคับให้อีกฝ่ายมาตี ที่สปิริต BP ไม่เกิน15,000ทั้งหมดจะต้องโจมตีมาที่ตัวนี้ตัวเดียว
เป็นแกะอีกแล้วเหรอเนี่ย กี่ร่างแล้วเนี่ยแกะ
ร่างนี้ร่างนี้น่าจะร่างที่สามแล้วครับ
อ๋อเป็นหมวดมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะเป็นมีจะ
โหมดมนุษย์จักรกล
มีหมวดแกะหมวดมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็หมวดแกะวิ่ง <laughs> เก่งเก่งเก่งไม่มีหลายร่างจังทำไมหนูไม่มีหลายร่างแบบนี้บ้างอะ
หนูอาจจะยังมาไม่ครบก็ได้นะครับ
นอนอใช่ไหม ใบนี้ก็เก่งนะคะทุกคน
ใช่ยังมีชุดสิ้นปีรออยู่
นี่ เออใช่อุ้ยอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะเอาการ์ดอะไรมา match มา mix and match ให้เรานะคะ ชุดต่อไป โอเคค่ะ เรามาดูที่ใบต่อไปดีกว่าเนาะเป็นไดโนเสาร์จักรกลลำดับที่ 8 นะคะเทอร์โบเร็กนะคะ เป็น 12 มงกุฎเนาะแล้วก็สมิงจักรกล แฟตเอ็กเซลนะคะ cost 6ลดได้ 3 เนาะ นำสปิริต ultimate ของคู่แข่ง 1 ตัวกลับไปไว้บนสุดหรือใต้ deck ได้นะคะ หลังเอฟเฟกต์นี้ทำงาน การ์ดใบนี้นะคะจะวางไว้นอกมือนะคะ แล้วก็เลเวล2เลเวล3 Attack Step ของเราเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราโจมตีนำคู่แข่ง1ใบกลับไปไว้บนสุดของ deck ตัวนี้ cost 6ลด3สีขาวนะคะ แล้วก็ลดสีแดงอีก1เนาะ1 gem โอ้ เป็น X rare นี่การ์ดใบนี้
เป็นเอ็กเบสแต่ ความน่าใส่มันอยู่ตรงไหนล่ะครับเนี่ย
ก็จริงเนาะค่าไล่มันหนักกับความสามารถที่แบบ มันดูไม่ค่อยดีกับค่าไล่ไงก็ไม่รู้ดิ
ใช่
ถ้า
แต่
อืมค่ะ
เอฟเฟกต์ที่สองนี้ถือว่าโอเคมากครับ
อือฮึ
เราสามารถเตะเขาไปไว้บนหัวกองได้ คือ การที่เราเตะ spirit ultimate ใช่ไหมหรือเตะได้แค่สปิริต
อือฮึ นะสปิริตอย่างเดียวค่ะ
อ๋อได้แค่สปิริตเป็น อืแย่เลยนึกว่าเตะ ultimate ได้ถ้าเตะทั้งได้ทั้ง spirit ultimate มันก็จะไปอยู่บนหัวกองทีนี้เวลาเขาจั่วเขาก็จะจั่วการ์ดได้ใบเดิม
อ๋อมันก็
เขาจะไม่มีทางเปลี่ยนมือเป็นอะไรได้เลย
อืม ก็ถือว่าดีเนาะเป็นการเขาเรียกอะไรดักเกมเขาให้เขาไม่มีอะไรเล่น
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึง drop หก drop หกเหรอ เออ drop หกก็ไม่มีเหมือนกันนี่ ก็นะคะก็ ถือว่าโอเคอยู่ ก็เก่งแหละ แต่ก็ไม่เก่งมากใช่ไหมคุณปอน
ใช่ครับถ้าไปเทียบกับตัวที่สามารถบล็อกชนะและยิงรายได้พวกนั้นจะเก่งมากกว่า
มันจะเออมันจะเร็วกว่าเนาะอันนี้มันดูช้าๆมันดู
เยอะเลยครับ ใช่ครับ
control ใช่ไหมมันเป็น control กับเขา
ใช่
อืม โอเคอ่ะนี่ Imagine Reef อุ้ยเหมือนแกะเลยอะ เทพมารมายานะคะเป็น Imagine นะคะมนุษย์จักรกลเนาะ เงื่อนไขรวมร่างขวา คอสตั้งแต่4ขึ้นไปนะคะรวมร่างขวา Ultra Shield เขียวขาวเหลืองแล้วก็รวมร่างซ้ายนะคะ คอค่าไล่ตั้งแต่4ขึ้นไปเนาะรวมร่างซ้ายก็จะได้ Ultra Shield แดงม่วงฟ้า คอส4ลดขาว1ลดฟ้า1 1 gem ลูกผสมสีฟ้าเหรอเนี่ย
ใบนี้ <laughs> ทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เลยครับอนาคตอันไกลโพ้นยังใช้กันอยู่เลยครับ
จริง จริงเหรอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันสับมันชิวหกสีนะครับ
อ๋อ
ชิวซ้ายขวา
อือฮึอือฮึ
ถ้าเราเจอ พวกสีแดงสีม่วงแล้วก็ไป อยู่ด้านซ้ายถ้าเราไปเจอกับเด็กเขียวขาวเหลืองแล้วก็ย้ายไปใช้ด้านขวา มันแจกให้ตัวที่ไม่มีชิวสามารถมีชิวได้
อืม เออจริงเนาะเรียกว่าเราถ้าเจอกลับไปเนี่ยเราก็เรียกไปไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวาเพื่อต่อกรกับการใบนั้น ใช่ไหมเออเด็กเขาอีเตอร์
ใช่ครับ
อืม
ใช่แล้วเพราะใบนี้ชิวหกสีเลยครับ
เออจริงอุ้ยอุ้ยเก่งอ่ะเอออยากเอามาใส่อยู่เนาะในเด็กอ่ะ สีไหนก็ต้องใส่หรือเปล่าถ้าเป็นที่คุณปอนไปเจอมา
ที่ผมเคยเล่นรู้สึกจะเป็น ใส่ในเขียว ใส่ในเขียวแล้วก็วิ่งไล่ตีเลย
อืม อืม
เจอสีอะไรก็เอาฝั่งนั้นกันเอา
อ๋อเออเออเออเลิศเลิศเลิศอุ๊ยชอบอะ เก่งนะคะทุกคนต้องใส่นะใบนี้ โอเค นี่ มาจิ้มเบฟอีกแล้วนะคะ อุ้ยเป็นลูกครึ่งสีเหลืองเหรอเนี่ย น่ารักจังเลย เทพมาร โอ้โห มิดรินนะคะ Imagine Brave แล้วก็มนุษย์จักรกลนะคะ เงื่อนไขลำล่างขวา ค่าไล่ตั้งแต่4ขึ้นไปนะคะ ลำล่างขวาไม่โจมตี สปิริตนี้จะไม่ถูกป้องกันโดยสปิริตที่ไม่ได้รวมร่างของคู่แข่ง เงื่อนไขลำล่างซ้าย ค่าไล่ตั้งแต่4ขึ้นไป รวมร่างซ้ายเมื่อสปิริตนี้โจมตี สปิริตนี้จะไม่ถูกป้องกันโดยสปิริต เลเวล1 เลเวล2 ของคู่แข่ง คอร์ส5นะคะ ลด gem ขาว2 ลด gem เหลือง2 แล้วก็ได้ gem ขาวมา1เม็ด เก่งอยู่นะ
เป็นตัวกระโดดตีข้ามหัวครับ
ก็สมกับเป็นสี เหลืองเนาะใช่ไหมเหลืองกับขาว
ใช่ เหลืองขาว
ดีอ่ะ
ขาว ขาวนี่จะเป็นบนรวมล่างขวาส่วนลูกครึ่งเหลืองนี่จะเป็นรวมล่างซ้ายหนึ่งสองห้ามป้องกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมอุ้ยชอบมากความเป็นลูกครึ่งแล้วก็สวยด้วยเก่งนะคะเป็นน้องน้องก็ใส่อยู่ใบเนี้ย <laughs> ใส่มาให้ไอตัว ที่มันตีหลายๆเจมอะ <laughs> เอ็กแลใบนั้นอะ
พูดถึงใบนั้นเรายังหาเบสที่ไปอยู่นอกมือไม่ได้เลยนะ
เออจริงพูดถึงเอ็กแลนะก็ยังเออ มีใบไหนไปออกนอกมือมาแล้วจะออกมาทำไมวะการนั้นดูง่อยไปเลยนะเอาจริงถ้าไม่มีการ์ดเอาไปไว้อะ
มันต้องมีครับแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มาก็ได้อาจจะมาแบบ
มัน มันจะมา มันจะมาเดือนหลังเลยเหรอ
ชุดหน้าชุดหน้า
โหมาชุดหน้าแล้วของ
ใช่ใช่อาจจะ
ของออกชุดนี้แล้วนะแล้วมาชุดหน้าโอ้ยชีวิต
ขนาดผลไม้ยังออกมาไม่ครบเลยครับยังต้องรอชุดหน้าอยู่เลย
ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็ต้องรอกันต่อไปนะคะว่าราชาคนนั้นเขาจะได้เกิดหรือเปล่า
ใช่
โอเคค่ะอุ้ยอยู่ดีสีเขียวก็มานะคะทุกคน เป็น magic เนาะ Elemental Barrier นะคะ แฟดเสื่อมสภาพสปิริตของคู่แข่ง2ใบ รันช์ เงื่อนไข gem ขาวนะคะ เมื่อมี gem ขาว ของเราอยู่นะคะ เอฟเฟกต์ด้านล่างนี้จะทำงานนะคะ ใน turn นี้ life เราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของสปิริตหรือ ultimate ค่าไล่ตั้งแต่สีขึ้นไปของคู่แข่ง เป็น cost 4 ลดเขียว1 ลดขาว1 Limited Barrier แล้วอะ
ใช่แล้ว แต่ใบนี้มัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน SD นะครับ
ใช่ใช่ใช่
SD 35
SD 35ใช่
ใช่ไหม
SD 35ค่ะ
อืม
ครับ
reprint มาอยู่ในกล่องนี้เลยเหรอ
เอามันเป็น reprint เหรอ มันคือ
ไม่ น่าจะใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ปกติใบนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะอยู่ใน SD 35ไปอยู่ในกล่อง35เลย
อ๋อแต่อันนี้เขาเอามาให้เราก่อนนี้ใช่ไหม
แต่นี่มาอยู่ในกล่องนี้ ใช่
มันเป็นการ์ดแถมนี่นะการ์ดแถมหลังกล่องอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยเอามาแถมให้เราเหรอ <laughs>
ก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ
อ๋อเหรอก็ดีเหมือนกันแหละเออ limited อีกละใครๆก็มีเอฟเฟกต์ limited barrier ทั้งนั้น นี่ใบนี้ดูกันดูรูปมี impact จังเลยวะนี่ไงอราชาที่เราพูดถึงเมื่อกี้ <laughs> หรือว่าจะเป็นใบของนาง อ่ะมาอ่านกันนะคะ ใบบัตเตอร์นะคะใน end step ของเราสามารถนำการ์ด magic จาก นี้จากในสุสานของเรากลับขึ้นมือเพื่อนำการ์ด Brave ในมือของเราไปไว้นอกมือนี่ไง จากนั้นแฟลตนะคะนำการ์ด Spirit Ultimate ของคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะคะค่าไล่5ลด3นี่ไงคุณปอนที่เราบ่นๆกันเมื่อกี้
ใช่มันมาแล้ว
มันมาแล้วโอ้โหก็นึกว่าจะไม่มีการเล่นกับนางแต่มีใบเดียวเนี่ยนะ ก็
แต่ใบนี้กลับใช้ง่ายนะครับ
ถือว่า จริงเหรอคะ
เพราะถ้าแกะมัน
อือฮึ
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าแกะโม่ลง trash แล้วบอกว่าแต่การใบนี้บอกว่าใน end step ของเราสามารถนำการ์ด magic นี้ใน trash ของเรากลับขึ้นมือได้ เพื่อนำการ์ด Brave ในมือของเราไปแสดงไว้นอกมือคือถ้ามันอยู่ใน trash สามใบแล้วบนมือเรามี Brave สามใบเราหยิบใบนี้ขึ้นมือสามใบแล้วก็เอา Brave บนมือไปไว้นอกมือได้
อืม เออ เก่ง เออแล้วสมมติถ้ามามีใบนี้สามใบอ่ะขึ้นมือสามใบเลยไหม
ขึ้นมือสามใบได้เลยครับเพราะเทคมันแยกใบกันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าจะขึ้นไม่ได้ก็จะมี เอฟเฟกต์ที่บอกว่าเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง
อืม เออเก่งเก่งเออดูเก่งขึ้นมาหน่อยในที่สุดราชาก็ได้เกิดแล้วทุกคน เพิ่งหมดไปสองสามใบก่อนหน้านี้เองอ่ะ อืมที่แท้มาอยู่ตรงนี้นี่เองคุณเธอ เลิศค่ะหาวิธีเล่นพี่ได้ละพี่ราชาเอ๋ย โอเคค่ะเรามาดูในส่วนของ Nexus กันดีกว่าเนาะ ใบนี้ก็จะเป็น number ที่44นะคะ Big Mini นะคะฮะ เลเวล1เลเวล2 Attack Step ของผู้เล่นทุกคนนะคะ เมื่อ Spirit หรือ Ultimate คู่แข่งกลับขึ้นมือนำคอจาก Void 1เม็ด วางไปที่บน Spirit เรานะคะ แล้วก็เลเวล2ระหว่าง seal นะคะ Spirit รวมร่างทั้งหมด ของเราจะได้รับ Ultra Shield ขาว Spirit นี้ไม่รับผล Effect Spirit Ultimate Nexus Magic สีขาวของคู่แข่ง cost 3ลด2ปั๊มคอเหรอ
ใช่ใบนี้เป็นใบปั๊มคอครับ Attack Step ของผู้เล่นของทุกคนด้วย
อืม ต้องใส่ไหมอ่ะ
แต่
อ่าโอเคค่ะคุณปอน
ความน่าใส่ ถ้าถามถึงความน่าใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเพราะ Nexus แกะแค่นั้นก็พอแล้ว
โอ้จริง กำแพงวอ วอชิปดีกว่า
ใช่ แล้วจะบอกว่าใบนี้เป็นตัวปั๊มคอแต่ตัวแมมมอสที่อยู่ในกล่อง BT ที่แถมมาให้ใบนั้นก็เป็นตัวปั๊มคอ บูทคอได้ตามมืออีกฝ่ายเลย
อืม อืมอืมอืม
ใบนั้นจะดีกว่า
เออใบนั้นมันจะฟูดดีกว่าเนาะอันนี้มันต้องรอใช่ไหม
ใช่ครับต้องรอเห็น Spirit Ultimate เด้งขึ้นมือถึงจะได้คอบูท
อืม
แถมต้องเป็นช่วง Attack Step ด้วย
เออจริงแฮะ อืม ก็สามารถเอาไปจัดได้นะคะสำหรับ ถ้าเรามีแนวทางอย่างอื่นเนาะที่สำหรับใช้ใบนี้ โอเคค่ะ ใบต่อไปดีกว่า number ที่18นะคะ Good Luck Well นะคะ Level 1 Level 2 End Step ของเราฟื้นสภาพ สปิริตสีขาวทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็ Level 2 Main Step ของเราถ้า Nexus นี้มี Soul Core วางอยู่ เมื่อ burst ของเราถูกเซตนำ core จาก Void 1เม็ดวางไว้บน ride ของเรานะวางไว้บน Nexus นี้นะคะ ไม่ใช่ ride นะคะ เป็นคอร์ส3คาไล่2นี่มันดาบผนึกแห่งแสงนี่นาใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไปแย่ง Soul Core กับ ความสามารถ ซีดหรือเปล่าใช่ไหมคุณปอน
ใช่ใบนี้ไปแย่ง Soul Core กับชิป แต่ใบนี้เป็นช่วง
อืม
main step ของเราใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ขอย้อนไปถึงชิปหน่อยชิปนี่ seal ตอนไหนเหรอครับ
ชิลตอนโจมตีค่ะ ไหนละสิบ นี่ตอนตีค่ะ
อ๋อถ้าชิปเป็นตอนตีใบเมื่อกี้ก็ใช้ได้ครับ ใช้ในช่วง
อืม
main step
เมนสเต็ป
พอใช้เสร็จก็เอา Soul Core ไปไว้ที่ชิปแล้วก็สั่งชิปตีแล้วก็สั่ง seal
อือฮึ
แต่ถามว่าถ้า Soul Core ไปอยู่ที่ ride แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ใบนี้อยู่ดี
อืม เออมันก็วนได้อยู่นะ ก็ได้เม็ดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับได้แค่เม็ดเดียว
ก็ตอนแรกเราก็วาง Soul Core ไว้ที่ใบนี้ก่อน แล้วก็ set burst แล้วแกะตี
ใช่
อ๋อก็เป็นการ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าดีนะ เป็นการ boost หนึ่งแล้วก็เราจะได้สปิริตฟื้นสภาพด้วย เนาะ แต่อีกละ
แต่ถ้าเราเอา Soul Core ไป ต้องแตะไว้ก่อน
<laughs>
อาจจะมีหลายเหตุการณ์ไงณตอนนั้น
ใช่ใช่
เพื่อเป็น
อุทาหรณ์
วิทยาทานให้
อุทาหรณ์เหรอ ต่อค่ะคุณปอน
เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจไง
ต่อได้เลย
เพราะว่า ถ้าโซโคเราไปอยู่ที่ ride แล้วอะคือแกะของเรามันจะไม่รับเอฟเฟกต์เลยแต่ถ้าโซโคมันมาอยู่ที่อื่นอะณตอนนั้นอะแกะมันจะรับเอฟเฟกต์ ดังนั้นสู้เอาโซโคไปไว้ที่ ride ตลอดเลยดีกว่าเรา ยังไงโซโคเราก็ไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นอยู่แล้ว
อืม
แถมได้ life มาหนึ่งเม็ดฟรีๆ แกะยืนเป็นอมตะได้ใช้เทคเมื่อ seal ของหลายๆตัวได้ด้วย
อืม โอเคก็เลิศอยู่นั่นแหละค่ะก็เรียกเอานะคะว่าต้องการแบบไหน เนาะแล้วแต่สไตล์คนเล่น อ่ะมาดูที่ใบ
ใช่แล้วครับ
โอเคมาดูที่ใบต่อไปดีกว่า เป็น number ที่24นะคะ Triple Heavy Level 1 Level 2 Attack Step ของคู่แข่ง life ของเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีของ Spirit Ultimate ค่าร่ายไม่เกิน4ของคู่แข่งรวมกัน1เม็ดไม่ได้ วงเล็บจากการโจมตีของค่าร่ายไม่เกิน4รวมกันเท่ากับความเสียหายแค่1แล้วก็ Level 2 Main Step ของเราถ้า Nexus นี้มี Soul Core วางอยู่ เมื่อเราทำการอัญเชิญการ์ด Spirit การ์ด Brave แล้วก็ gem ของ Nexus นี้จะกลายเป็น gem ขาว3 gem Nexus ไว้ลงตัวใหญ่ปะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้ช่วงเรายังไม่ต้องเรายังไม่มีแกะ
อืม
พอเราได้แกะแล้วเราก็ดึงโซคอไปไว้ที่แกะ
อืม
เพราะสตาร์ทเกมมา Nexus นี้แค่คอร์ส3เองครับสามารถลงได้เลย
อืม
หลังจากนั้นอ่ะเราสามารถไป
เออนะ
ลงพวกตัวคอร์สสี่คอร์สสี่ได้ คอร์สสี่เพราะใบเนี้ยจะ gem ของ Nexus เนี่ยจะกลายเป็น gem ขาว3เม็ดถ้ามี Soul Core วางอยู่ ก็จะกลายเป็นว่าคอร์สสี่ลบสามแล้วก็ จ่ายแค่หนึ่ง
อืม
หรือคอร์สสามลบสองอะไรพวกนี้ก็ได้มี Nexus ใบเดียวแต่สามารถลงได้อีกหนึ่งตัว แต่กรณีเราเริ่มเกมก่อน
แล้วก็ความสามารถแรกก็คือเราจะเจ็บ life แค่เม็ดเดียวใช่ไหมถ้าค่าไล่คู่แข่งค่าไล่ต่ำกว่า4
ใช่ครับ ถ้าคอร์สไม่เกินสี่ของคู่แข่งรวมกันหนึ่ง
อืม
รวมกันเกินหนึ่งตัวไม่ได้สักครู่นะครับ ไรเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของสเป
เป็นแบบ Brave นี้หรือเปล่าถ้า Brave มาหลาย gem ก็โดนอันเดียว
อ๋อ ใช่ครับใช่
ถ้ามันมีหลาย gem ก็โดนแค่หนึ่ง
ถ้า เอ่อ อ๋อถ้า Brave มาแล้วคอร์สเกินสี่ก็โดนอยู่ดีครับแต่ถ้าคอร์สสี่หรือต่ำกว่าอันเนี้ยโดนแค่หนึ่ง
เออจริงเนาะ Brave แล้วค่าไล่มันเพิ่มนี่หว่าลืมไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ มากันพวกที่มันค่าไล่ต่ำแล้วก็มีหลายๆ gem นะคะในตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละก็ใบที่ดีค่ะเอาไว้สำหรับ deck ที่มีค่าไล่หนักๆก็มีใบนี้ช่วยได้ หน่อยหนึ่ง โอเคค่ะใบต่อไปดีกว่าอุ้ยทำไมดูเป็นโตเกียวกูดจังเลย number ที่28นะคะ Soldier Stonehouse นะคะ เมื่อ Nexus นี้ถูกวางแสดงการ์ดใบบนสุดของเรา4ใบ นำการ์ด Brave จากที่แสดงนั้น1ใบขึ้นมือนอกจากนี้ถ้าใช้ Soul Core ร่วมในการจ่ายในการวาง Nexus ใบนี้นะคะ นำการ์ด เผ่ามนุษย์จักรกล1ใบขึ้นมือด้วยหลังจาก นั้นการ์ดที่เหลือก็ให้ทิ้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลเวล2 Attack Step ของคู่แข่งเมื่อสปิริตของคู่แข่งโจมตี นำ core จากไว1เม็ดวางบนสปิริตเผ่ามนุษย์จักรกลของเรามี2 gem นะคะค่าไล่5ลด3
อืมใบนี้ซับมนุษย์จักรกลโดยแท้จริงเลยครับ
กัด อะไรนะมาหาของใช่ไหม
ใช่หาของด้วยแล้วก็บูทคอให้มนุษย์จักรกล
หรอมนุษย์จักรกลนี่ deck อะไรอ่ะ deck อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเกนชินปะหรือว่าอะไรนะ
ไม่ใช่เกนชิน จำชื่อไม่ได้เกนจิเกนจิ
เออเกนจิ <laughs> เกนชินกิมแฮกหรือเปล่า
เกนจิ
<laughs> เออเกนจิเกนจิเออใช่
เด็กเกนจิครับ
เด็กเกนจิ
มนุษย์จักรกล
อืม
เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเด็ก โดยการได้คอเพิ่มแล้วลงตัวใหญ่ง่าย
เออเก่งนะคะโอเคนี่ก็เป็นของซับมนุษย์จักรกลเนาะ อ้าว อ้าวหมดแล้วนี่ หมดแล้วทุกคนสำหรับ เดี๋ยวกันนะ ไปไหนละ นี่สำหรับการ์ดที่แถมมาก็มีแค่นี้เนาะก็หมดละ โอเคเรามาพูด ภาพโดยรวมของการ์ด DBD 1-1 กันดีกว่าเนาะจากที่เราได้อ่านแล้วก็ได้พูดถึงการ์ดแต่ละใบไปอ่ะเริ่มที่คุณปอนก่อนสำหรับคุณปอนคิดว่าไงบ้าง
ๆเด็กนี้มันไปทรง แนว ถึก ถึกบึกบึน
อ่าฮะ
โต้กลับด้วยการ ให้เขามาตีเราเดี๋ยวเราก็ยิงไหลเขา
อืมอืมอืมจริงจริง
เป็นเด็กขารับที่ในขารับสามารถบุกได้ด้วยไม่ใช่รับอย่างเดียว
อืม มันเปลี่ยนจากที่ว่าขาวช้านี่กลายเป็นแบบมันเริ่มเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งไหมหรือว่าไง
ใช่ครับ โดยปกติเขามันก็ไม่ได้ช้ามากมายอะไรขนาดนั้นครับแต่ตัว deck เนี่ย สับ ป้องกันมันป้องกันได้หลายทางมากครับ life ไม่โดนยิงโดนยิงก็ไม่เสีย life พอเราโม่เจอของเล่นของเล่นก็กระโดดมาหาเราได้ แถมเราป้องกันเราก็ได้ทำ damage ใส่เขาได้ด้วย
อืม
เป็น deck ที่ครบเครื่อง
ครบเครื่องเนาะ
ทั้งรุกและรับในตัวเอง
เออใช่ เป็น deck รูปแบบ control ที่แบบ เลิศ ใช่ไหม control ได้ไหม deck นี้ขาวขาวธีมนี้
Control ได้ครับ control ได้โดยการ ชี้ให้อีกฝ่ายเขาตีเรามา
เนาะ
เคลียร์แต่เราใช่แต่เราก็เคลียร์บอร์ดเขาไปเรื่อยๆเคลียร์โดยการเตะขึ้นมือมั่งเตะกลับไปหัวกองมั่ง
อืม อืมโอเค สำหรับคุณปอนก็คือว่าการ์ดนี้โอเคเลยนะคะสำหรับธีมสีขาวนี้ ในมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณปอน
ไม่มีนะครับวันนี้
<laughs> โอเคมัน ในความรู้สึกของนัทนะคะจากที่อ่านมาเนาะสีขาวรู้สึกว่า มีความน่าเล่นนะคะสำหรับคนที่อยากแบบ ไม่ค่อยอยากแบบเป็นฝ่ายบุกเนาะอยากจะหาของแล้วก็มายืนสวยๆแล้วก็ชี้ชี้ชี้ให้เขามาตีเราแล้วเราก็ลดไลค์เขาเล่นไปนะคะ ก็ดีนะคะสำหรับแบบคนที่มีสไตล์แบบ control เนาะ control player ชอบเล่นแบบบังคับ ทิศทางของเกมว่าอยากให้เป็นไปแบบไหนก็โอเคค่ะสนุกดี รู้สึกว่าเออน่าลองจัดเหมือนกันนะอี deck แกะเนี่ย โอเคเลยล่ะ ก็ไม่มีอะไรละมังไรนี้ คุณปอนก็ไม่มีอะไรเสริมแล้วเนาะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีละโอเคงั้นโอเคเราก็ปิดไลฟ์แค่นี้ดีกว่าจะปิดไลฟ์ก็ไม่ได้สิก็เป็นคลิปต่อถือว่าเป็นคลิปไลฟ์นะคะทุกคนแบบว่าไลฟ์ต่อกันแต่คนละคลิปอะไรแบบนี้อือฮึแล้วก็อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนัดก็ขอขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาดูนะคะในไลฟ์สดนะคะจากคลิปที่แล้วเนาะที่ไม่ได้พูดเพราะว่ามันตัดจบเนาะก็มาพูดขอบคุณทุกคนในท้ายคลิปนี้ละกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าเรามีการพูดหรือว่าวิเคราะห์อะไรเกินจริงหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้ล่างคลิปเนาะ ใครที่ชอบนะคะคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AJUMMAS Channel ด้วยนะเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆเนาะเราก็อัพทาง Facebook เหมือนกันนะคะวิดีโอก็ลงเหมือนกันเลย สำหรับไลฟ์ก็จะอยู่แค่นี้แหละ อือฮึ คุณปอมีอะไรจะบอกลาคนที่เขามาชมเราสองคลิปไหมคะ
เออเอาเป็นว่าเจอกันไลฟ์หน้าครับ
เออจริงค่ะโอเคพูดได้ดีมากเลยคุณปอนโอเคล่ะไปเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้บ๊ายบายค่ะอันยอง